ตอนนี้เรามาแต่งตัวก่อนนะ เออเอาเป็นหน้า อ่า มีหลายหน้ามาก โอเค ไอ้นี่เป็นล็อก อ่า หน้าตาแบบนี้ดีกว่านะ ให้เหมือนแบบคนป่า ก็ทรงผม ทรงผมแบบนี้ ก็แบบนี้ อ่า มันจะเหมือนนิดหน่อย แล้วก็ผิว สีผิว อ่า เราวัน <coughs> เอาสีผิวแบบนี้ดีกว่านะ <coughs> ก็เหมือนว่าเราวัน ตัวดำนะ อ่า ปลดล็อก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า โอเค เล่น มันมี นี่รายชื่อนะตรงนี้ อาหาร นี่เอาก่อน อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว ข้างหน้ามีเรืออยู่ ฉันควรจะทำแพ โอเค ทำแพ แพเราอยู่ไหนอะ ก็ วันนี้เอาชีวิตรอด ในแมป roblox นะ แพ แพนี่ อันนี้ปลาฉลาม มันคืออะไร เอ้า เพื่อนมา เนี่ย มาถึงก็โดนแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว ทำแพแล้ว ฉันอยู่ที่ไหน หาไม้ก่อน นี่แหละ อืม ไปแล้ว ไปแล้ว มันมีปลาฉลามด้วย รู้สึกว่านะ เปิดกระเป๋า โอเค มี มีอะไรอะ แพตรงนี้นะ สร้างแพดีกว่านะ เอ่อ บันทึก สร้างแพแบบไหนอะ แบบยังไงอะ นี่เสื้อ เอ่อ อันนี้ไฟแคมป์กระท่อม ไม้สอง เป็นเรือ เอ้า เพื่อนมาตอนไหน เพื่อน ไม่ได้เล่นเลยวันนี้ เพื่อนมาทีไร ทีเลย เพื่อนยังอยู่นะ ไอ้ส่วนตรงนี้เป็นเกาะของเราอะ มันเพื่อนไปแล้ว เราทำแพตรงนี้ดีกว่า เอ่อ แพนี่ มีแพน้ำแข็งด้วย ลอง ใช้อุปกรณ์ อ่า มัน มัน มันยังไม่ได้นะ อ๋อ ได้ได้ได้เลย เออ เอานั่งคนเดียวไม่เป็นไร ไปหาไม้ มีแพของใครอันเนี้ย รองเรือ มีคนสร้างบ้านแล้ว เรายังไม่ได้สร้างบ้านเลย อันใหญ่ ก้อนหินอันใหญ่ บังคับยากจุงเลย หายไปแล้ว หายไปแล้ว มันบังคับยากอะไอ เรือนี่ อ๋อ นี่หอยทากว่ะ หอยทาก เราใช้อะไรอ่ะ หอยทากก็มีหนึ่งร้อยกว่านะ ใช้หินหิน เก้าสิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง สิบเก้า สิบสอง สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สอง หนึ่ง โอเค ออก ครับ ออกครับจะไปต้นไม้ ตรงนั้นมันมีอะไรอ่ะ ต้นไม้ขนาดเล็กนะ ได้ไม้มาแล้ว เออ มาดูกระเป๋านี่ก่อน เอ่อ แพสร้างแล้ว เอาเป็นบ้าน ไฟแคมป์เหรอ อ๋อ สร้างได้แล้วนี่หว่า เอ่อ เป็นไฟแคมป์ เรานั่งเรือได้ไหม โอเค ไม่รู้เรือใครนะ โอเค กลับบ้านเราก่อน บ้านเราที่ไม่มีอะไร บ้านเราอยู่หลังไหนแล้ว มีหลายแพมากอ่ะ อืม ขอรีเซ็ตก่อน อ๋อ เราเปลี่ยนที่เหรอนี่ หัวหน้าได้ก่อตั้งเผ่าสีม่วง เผ่าสีม่วง อ๋อ เรามาอยู่ตรงนี้ได้ไง เออ มันเปลี่ยนเกาะใหม่ เฮ้ย ตรงนี้เหมาะดีอ่ะ ในการ สร้างแคมป์ตรงนี้ เอ่อ สร้าง โอเค เราเป็นของเราแหละตรงนี้ ไฟจะไม้จะหมดไหม เราไปหาไม้ดีกว่า เอาเพื่อนมา โอ้ย เลื่อนเลเวล โอ้เพื่อนก็ตุย เพื่อนก็สร้างบ้านกันหมดแล้ว อุ้ยไฟหมดแล้วเหรอไฟ อืม ไม้ไม้ ไม้หมดเร็วมากอ่ะ ไม่ทันอะไร เราต้องไปหาไม้ อุ้ยมี มีแถวนั้นปลูกนั้นด้วย ต้นไม้ฝั่งนี้เยอะมาก รู้สึกว่ามันมีบ้านคน มีบ้านเพื่อนนะอ๋อมีบ้าน ต้นไม้ทะเลทรายด้วย มาเอาชีวิตรอดใน ใน ในเมป Roblox อีกแมปหนึ่ง มันจะมีไอ้พวกซอมบี้ด้วยอ่ะ แล้วก็มันตุยเร็วอ่ะ เอาชีวิตหนึ่งร้อยวัน ตัวนี้ น่าจะไม่ไม่มีหนึ่งร้อยวัน เออบ้านคนว่ะ ขอนี่ก่อน อ่า กระท่อม อันนี้สองใบ กระบองเพชร ดาวตกฟ้า โอเค สามสองหนึ่ง ได้ ได้เลเวล ก็ โอ้สร้างเผ่านี่หว่า สร้างเผ่า โอ้ยกระท่อมได้แล้วเรา กลับไปดีกว่า กระท่อมได้แล้ว โอเค เอาแพรของเรา แพรใครไม่รู้ มาสร้าง กระท่อมกัน นี่เหรอกระท่อม ขยายใหญ่ได้ไหม โอ้เล็ก ขยายใหญ่ๆ เอาหายอ๋อได้แล้วเลย นี่เหรอกระท่อม เป็นแบบนี้นะ ก็ไม่มีอะไรอีกอะ กระท่อมเสร็จแล้วก็ มีเครื่องบด ออกคอยธนู มีแว่นตา ประตูน้ำแข็ง ผนังไม้ มีรั้ว มีท่าเรือด้วย เข็มไม้ มีเตียงนอน มีเตียงด้วย เอ่อ อันนี้อะไรอ่ะ เพื่อน โอ้ อันที่หนึ่งรับเหรียญ อืม เราทำใหม่ สักครั้ง เอาอันแรกนะ ไฟเค็ม ก็ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะถ้า จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ